สวัสดีครับผม Jamein นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Poppy Playtime Chapter 3 นั่นเองนะครับ เป็นเกมมือถือ Poppy Playtime นะครับ ในภาคใหม่ก็ลงในมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เปิดให้เล่นใน PC มาก่อนหน้านี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับ มาแล้วนะครับสำหรับ Poppy Playtime ใน Chapter 3 นะครับ Chapter นี้จะเกี่ยวกับ Catnap นะครับ เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย ทางนี้มั้งใช่ไหมเดี๋ยวมันมีทางให้เราไปไหมเนี่ยท่านผู้ชมเอานี่ไง มาได้ละมันจะมีทางลงข้างๆอยู่นะครับ เดี๋ยวไปไหนต่อละนี่จับอะไรอ่ะ จับข้างบนได้เหรอ ไอ้เขียวๆเนี่ย เอ้า จับได้ไหม นี่ครับ ตัวขึ้นมา อ๋อ เดี๋ยวมันต้องโหคือจำฟังก์ชันในการเล่นไม่ได้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็โดดขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะครับ ก็ติดอยู่ข้างล่างนะ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center มาเริ่มเล่นตั้งแต่อันแรกเลยเนาะ โอเค โอเค เราจำได้แล้วนะครับ เพราะว่าหลายรอบแล้วเหมือนกันนะ คือมันบีบนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันติดอะวิ่งเข้ามาในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลงไปด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการขึ้นไปด้านบนนะครับ อันเดียวก็ได้เนาะ ตก ดึงไป แล้วก็ดึงขึ้นมาครับ โอเค ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวที่มันมีนี่ขึ้นมานะครับ โอ้ย ตก มันต้องเริ่มใหม่เลยท่านผู้ชม อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน โอเค แล้วก็อันนี้ไปแบบรวดเร็วครับ ไปแบบรวดเร็ว โอเค โอ้โห ผ่านเข้ามาสักนิด คือภาพมันสว่างอยู่นะ เป็นช่วงแรกครับที่ภาพแบบยากนะครับ ไม่ใช่ยาก มืด มืด จะไปพูดยากทำพระแสงอะไร ทัชสกรีนเปิดครับ อุ้ย อันนี้คือบรรยากาศในนี้นะครับ เราต้องพยายามสำรวจดูรอบๆก่อนนะ ไอเกมแนวเนี้ย ว่ามีอะไรหรือเปล่า โอ้โห ไม่รู้ว่ามีเอ้ยกระเป๋าอะไรนะใช่ไหมกระเป๋าไหม ดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้นะครับมือไม่ถึงนะยาวไม่ถึงนะ โอเค เดินวนหมดละ อันนี้ห้องที่เรามา น่าจะต้องเข้าอันนี้ละมั้ง แล้วขึ้นไปด้านบนนะครับ เนี่ยพอเราแบบมาทางแบบแคบๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับไอ้เกมแนวเนี้ย มันน่าหวาดเสียวยังไงก็ไม่รู้นะครับ ไปไงล่ะนี่ อ๋อโดดไอ้ตามนี้ไปแน่เลย เดี๋ยวรอใหม่ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อม รอรอบใหม่รอรอบใหม่ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคเราต้องรอจังหวะนะพี่ผม ไม่มันตกแน่เลย ไปครับไปไป ไปโอเค ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยครับไอตัวไอแมวนั่นน่ะ มันกำลังมาเห็นปะ เมื่อกี้เห็นปะ น่าจะเห็นทันกันอยู่นะ อ้าวอ้าว มันต้องดึงยังไงวะเนี่ย แล้วก็ดึงมา ฮึบโอ้โหตกอย่าบอกว่าไม่เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกนะ แม่งมาโคตรไกลแล้วอะ โอเคขึ้นมาได้แล้วท่านผู้ชม ปึ๊บโอเค อุ้ยเข้าช่องแบบนี้อีกแล้วว่ะ อุ้ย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  ลงมาลงมา ไม่ใช่ทางนี้นะ มีขวากับซ้ายคือแบบ น่าจะขวาแหละมันต้องเข้าอุโมงค์แบบนี้ให้ได้นะครับไม่ใช่เข้าเด็ก เนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามันเปิดได้ต้องแตะดูเนาะ นี่ไงแล้วอันนี้ล่ะ ไม่ได้ก็คือทางนี้นะครับถูกแล้ว โอ้ my god ในห้องนี้มีอะไรแต่เปิดได้ อันนี้เหมือนเขาจะให้เราหาแบตเตอรี่นะ ในห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้อยู่นี่ไง หยิบได้ไหม ดึงมาโอเคมาได้แล้วหนึ่งครับใส่เข้าไป นี่ไง โอเค เดี๋ยวต้องดูอย่างอื่นนะครับจริงๆมันมีเทปน่าจะมีเทปด้วยมั้งนี่ไง ดึงขึ้นมา เอาไปใส่ในเครื่องนี้ครับเพื่อ ดูนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะจริงๆควรดูนะแต่เราจะข้ามไปแล้วกันนะในช็อตนี้นะครับเราจะเปิดประตูแล้วไปลุยกันต่อนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ชาร์จพลังงานนะครับ ประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วจ้า กดบันทึกตอนนี้กด อ๋อ มีแค่เสียงเฉยๆ อือฮึ เฮ้ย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 ไปทางไหนเดียวนี่ อันนี้ลิฟต์นะ เอาเป็นมือไฟฟ้าแล้วเหรอ อันนี้เอาไฟคืน แล้วมันเอาไปใส่อะไรได้บ้าง ไม่รู้ ไปก่อน โทรศัพท์ไม่รับนะครับ ไม่อยากรับ เอามาใส่นี่ โอเค ต้องวิ่งจากตรงนู้นเนาะ โอ้ my god โอเค แล้วก็วิ่งไป รีบวิ่งไป รีบวิ่งไป ทันไหมเนี่ย รีบวิ่งมา รีบวิ่งมา แล้วก็ไฟมาใส่ตรงนี้ โอเค ประตูเปิดแล้ว ต้องหาแบตเตอรี่ลาวนะครับ แบตเตอรี่มันอยู่ไหนวะ โทรศัพท์ให้ดังไปนะ มันกดรับ เห็นกดรับได้เลย ผมกดที่โทรศัพท์แล้ว หรือว่าเป็นเสียงแค่ในเกมเฉยๆ แล้วแบตเตอรี่อันนึงอยู่ไหนอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็ออกไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ เอานี่ไงท่านผู้ชมแบตเตอรี่ แล้วมันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเหรอ ทำไมมองไม่เห็น เฮ้ย โอเค เปิดประตูได้ละ
Whoa!
โอ้ my god
Did you do that?
อันนี้คือโทรศัพท์มันรับได้แล้วนะ
I guess that's where Catnap found you.
<coughs> แต่ว่า เขาเรียกอะไรนะ ต้องรับ โทรศัพท์จากไอ้ตรง
Probably mad at Poppy for not letting you escape,
ข้างในห้องเมื่อกี้ครับ
but she needs you. We need you. You are our mission.
ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเนี่ย
Together, we can save a lot of people,
<coughs> วิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ
including you. Playcare is straight ahead.
โอเค
It's the home of Catnap, one of the smiling critters.
อุ้ย
There used to be
จะหนีรอดบอพี่น้อง
8 of them, I think. Now it's just him.
ตรงนี้เหรอ
Playcare is his church.
มันจะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการคุยโทรศัพท์เรื่องเล่าต่างๆนะครับ ที่เขากำลังเล่าให้เราฟังนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ
We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ali.
นี่ครับ ก็
Nice to meet you.
เล่นให้ชมกันประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครสนใจไปลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ